4 ราศีดวงการเงินพุ่ง ชีวิตพลิกผัน รวยเงินรวยทอง มีโชคลาภ ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ ข่าวดี คนเกิด4ราศีดวงจะดี ดีรอบด้าน โดยเฉพาะเรื่องการเงิน ชีวิตจะเปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือ งานหนักงานเยอะ แต่จะประสบความสำเร็จและร่ำรวยได้แน่นอน ยิ้มรับความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นได้เลย ได้แก่ ราศีพฤษภ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคมถึง 13 มิถุนายน ชาวราศีพฤษภต้องเจอพายุงานโหมกระหน่ำ แต่ยังดีที่งานจะประสบความสำเร็จดีไม่มีปัญหาอะไร ส่วนการเงินช่วงนี้ การเงินดีมากๆ แถมมีโอกาสได้รายได้จากหลายช่องทาง หากชาวราศีพฤษภทำอาชีพเสริมไปด้วย จะมีโอกาสรับทรัพย์เกินคาด ราศีเมถุน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มิถุนายนถึง 14 กรกฎาคม ชาวราศีเมถุนจะเหนื่อยมาก เพราะจะมีงานเข้ามาให้คุณรับผิดชอบแบบไม่ขาดสาย แถมบางงานก็ไม่ใช่งานของคุณโดยตรง ซึ่งจะทำให้คุณต้องเหน็ดเหนื่อยบ้าง แต่สุดท้ายงานจะสำเร็จและผ่านไปได้ด้วยดี ส่วนดวงการเงินช่วงนี้ ชาวราศีเมถุนจะมีโอกาสได้เงินเป็นกอบเป็นกำ เพราะช่วงนี้งานมาก เงินก็เลยมากไปด้วยตามระเบียบ ราศีพิจิก ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคม ช่วงนี้ชาวราศีพิจิกถือว่าเป็นช่วงที่งานเยอะ แถมจะพึ่งพาใครไม่ได้อีกต่างหาก แม้ว่าจะเหนื่อยแต่ก็มีโอกาสประสบความสำเร็จดี ส่วนดวงการเงินในช่วงนี้ ชาวราศีพิจิกมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่จากน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณเอง ส่วนลาภทางอื่นยังไม่โดดเด่น ราศีธนู ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมถึง 13 มกราคม ช่วงนี้ชาวราศีธนู ดวงการงานดีขึ้นอย่างมาก ดวงชะตาดีเหมือนปลาที่ได้น้ำ อุปสรรคปัญหาที่มีกับหดหาย ความสำเร็จเข้ามาแทนที่ แม้ว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่งานหนัก แต่ก็คุ้มค่าเมื่อเทียบกับความสำเร็จที่ได้มาส่วนดวงการเงินไม่ค่อยมีปัญหาอะไรให้หนักใจ เพราะการเงินของชาวราศีธนูมีเสถียรภาพดี แม้ว่าจะมีเรื่องให้จ่ายบ้าง แต่กระเป๋าไม่ฉีกอย่างแน่นอน เคล็ดลับเสริมดวงการเงิน 1. การทำบุญ หากคุณต้องการเน้นเสริมดวงชะตาด้านการเงินแบบเน้น แนะนำให้คุณทำบุญที่วัดริมน้ำ หรือทำบุญเกี่ยวกับน้ำ อานิสงส์จะพัดพาโชคลาภเงินทองเข้ามาสู่ชีวิตคุณไม่ขาดสาย เปรียบเสมือนสายน้ำนั่นเอง 2. การเสริมฮวงจุ้ยโชคลาภ ถ้าจะให้ดวงโชคลาภปังขึ้น 100% แนะนำให้คุณหาต้นไม้มงคลมาวางไว้บนโต๊ะทำงาน โดยเฉพาะต้นไม้ตระกูลกวัก อันนี้ถือว่าดี เพราะจะเป็นการเสริมดวงเรื่องเงินเงินทองทองโดยตรง หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ